สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ Manchester City ของเรานะครับล่าสุดก็กลายเป็นทีมอันดับหนึ่งของโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่า Manchester City ของเรานะครับสามารถคว้าแชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนะครับ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดในโลกเลยนะครับในปีนี้นะครับ Manchester City ของเราก็ไล่ล่าความสำเร็จได้นะครับแชมป์ที่ได้มา 5 รายการนะครับเรียกว่าเป็น trophy ใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนลีก FA คัพยูฟ่าซูเปอร์คัพและฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพที่เพิ่งได้มานะครับ Manchester City นะครับคว้า 5 แชมป์ได้ภายในปีเดียวนะครับและยังเป็นสโมสรจากอังกฤษเพียงทีมเดียวเท่านั้นที่สามารถทำได้ในปีนะครับเรียกได้ว่าสุดยอดเลยนะครับ ทีนี้มาดูข่าวสารที่น่าสนใจกันบ้างนะครับช่วงนี้เรียกได้ว่าใกล้ตลาดหน้าหนาวเข้ามาทุกทีนะครับก็มักจะมีข่าวกับนักเตะจากทีมอื่นๆหลายคนเลยนะครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเรือปืนเปิดศึกคว้าดักลาสหลุยวิลล่าพร้อมขายหากได้100 ล้านปอนด์ ดักลาสหลุยสตาร์ของแอสตันวิลล่านะครับกำลังเป็นที่สนใจที่จะย้ายไปร่วมทางด้านอาร์เซนอลหรือว่า Manchester City สองคู่ปรับร่วมพรีเมียร์ลีกนะครับตามรายงานของฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับกองกลางตัวรับทีมชาติบราซิลวัย 25 ปีนะครับย้ายจากวัสโกดากามานะครับมาอยู่กับ Manchester City ในปี 2017 ด้วยราคา 10 ล้านปอนด์แต่ไม่สามารถสอดแทรกขึ้นไปอยู่ชุดใหญ่ได้ก่อนถูกปล่อยให้แอสตันวิลล่าไปในราคา 15 ล้านปอนด์เมื่อปี 2019 นะครับ Manchester City นะครับก็ยังมีความสนใจอย่างมากในการเซ็นสัญญากับแข้งทีมชาติบราซิลอีกครั้งเพื่อนำมาเสริมแกร่งในตำแหน่งกลางตัวรับของทีมที่มักจะเจอปัญหาบ่อยๆยามขาดโรดี้นะครับ ขณะที่อาร์เซนอลนะครับก็เตรียมผลักดันให้ดีลการคว้าตัวทางด้านดักลาสหลุยเกิดขึ้นให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้านะครับหลังถูกปฏิเสธมาแล้วถึง 2 ครั้งอย่างไรก็ตามนะครับหลุยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการลงเล่นไปทั้งหมด 25 นัดในทุกรายการโดยทำไปทั้งหมด 6 ประตูกับ 4 แอสซิสต์นะครับและยังมีส่วนสำคัญของแผนทำทีมของแอสตันวิลล่านะครับทางด้านดักลาสหลุยนะครับไม่มีแผนที่จะบังคับขอย้ายทีมแต่ด้วยสถานการณ์สัญญาของเขาที่ยังเหลือเพียง 2 ปีเท่านั้นทั้งอาร์เซนอลและแมนซิตี้จึงต่างหวังที่จะคว้าเขาไปร่วมทีมให้สำเร็จแต่อาร์เซนวิลล่าเองก็พร้อมพิจารณาปล่อยหากได้รับข้อเสนอราวๆ100 ล้านปอนด์นะครับนี่เป็นทางด้านดักลาสหลุยซึ่งเป็นเรียกได้ว่าเป็นแกนหลักของทางด้านแอสตันวิลล่าเลยนะครับ ดักลาสหลุยถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับแอสตันวิลล่าในซีซั่นนี้นะครับก็เรียกว่ามีผลงานที่ดีเลยนะครับตอนนี้นะครับ Manchester City ก็มีโอกาสที่จะคว้าจริงๆนะครับเพราะว่าในตลาดหน้าหนาวนี้นักเตะที่ Manchester City คาดว่าจะปล่อยนั่นก็คือทางด้านคาวินฟิลิปนะครับกองกลางตัวรับทีมชาติอังกฤษแต่ถ้าเกิดว่าปล่อยไปนะครับดักลาสหลุยนี่ก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่จะเสริมเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับก็ต้องมาดูกันนะครับว่าระหว่าง Manchester City กับทางด้านอาร์เซนอลนั้นทีมใดนะครับจะได้เป็นฝ่ายที่เซ็นสัญญาทางด้านดักลาสหลุยมาร่วมทัพนะครับ มาดูข่าวต่อมานะครับเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่เรียกได้ว่าดีที่สุดของอาร์เจนตินาเลยนะครับเรือเตรียมยื่น 25 ล้านยูโรหวังปิดดีลเอเชเวรีตามรอยอัลบาเรส ล่าสุดนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็เตรียมยื่นข้อเสนออยู่ที่ 25 ล้านยูโรเพื่อขอซื้อทางด้าน เคลาดิโอ เอเชเวรีกองกลางมากพรสวรรค์ของริเวอร์เพลทโดยมีการติดต่อเจรจากันอย่างเป็นทางการกับทางสโมสรและฝั่งนักเตะเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยมีแผนจะปล่อยดาวรุ่งวัย 17 ปีให้กับริเวอร์เพลทยืมตัวต่อไปอีกครึ่งปีตามแนวทางเดียวที่เคยใช้กับทางด้านฮูเลียน อัลวาเรสก่อนหน้านี้ตามรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวที่น่าเชื่อถือและสื่อดังจากอาร์เจนตินานะครับเดี๋ยวแอดมินจะทิ้งลิงก์ฟอร์มนักเตะไว้ที่คอมเมนต์นะครับก็สามารถกดเข้าไปเช็คดูฟอร์มแล้วก็ แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับเอาละครับมาดูข่าวต่อมานะครับเป๊ปบอกทุกแชมป์ของเรือล้วนพิเศษแต่ถ้วยสุดท้ายบอกว่าคุณคือทีมที่ดีที่สุดในโลก เป๊ป กวาร์ดิโอลาได้ออกมากล่าวเพื่อให้ลูกทีมทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของแต่ละแชมป์ที่คว้ามาได้ร่วมกันโดยเฉพาะในล่าสุดแชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนั้นบ่งบอกว่าคุณคือทีมที่ดีที่สุดในโลกในปีนี้ทุกแชมป์ล้วนมีความพิเศษแต่ถ้วยสุดท้ายนั้นพิเศษมากๆเพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่เคยลงเล่นในรายการนี้มาก่อนมันจะเป็นถ้วยรางวัลที่เราจะไม่มีขบวนพาเหรดในแมนเชสเตอร์แต่ผมบอกกับนักเตะว่าถ้วยใบนี้คุณจะต้องจดจำมันไปตลอด ถ้วยรางวัลนี้หมายความว่าคุณคือทีมที่ดีที่สุดในโลกในปีนั้นนั่นคือสิ่งที่มันเป็นเอกลักษณ์และมันพิเศษมากจริงๆ ค่ำคืนอันแสนวิเศษนะครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็ได้พูดถึงความหมายของถ้วยรางวัลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนะครับว่าให้นักเตะภายในทีมนะครับตระหนักถึงแชมป์นี้นะครับเพราะว่านั่นบ่งบอกถึงการที่ทีมของคุณเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลกในปีนั้นๆเรียกได้ว่าเป็นที่หนึ่งอย่างที่แอดมินได้กล่าวข้างต้นคลิปไปนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สามารถคว้ารางวัลนี้มาได้ เอาละครับมาดูทางด้านนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างฟิลโฟเดนกันบ้างนะครับ โฟเดนชี้แชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพมีความหมายและสุดสำคัญต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ ฟิลโฟเดนนักเตะจอมพลิ้วเลือดผู้ดีชี้ความสำเร็จที่สำคัญมากๆต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังอัดฟูมิเนเซ่ 4-0 ผงาดคว้าแชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพปี 2023 มาครองอย่างยิ่งใหญ่พร้อมซูฮกคู่แข่งมีสไตล์การเล่นที่ถูกใจตนแมตช์นี้ถือเป็นแมตช์ที่น่าเหลือเชื่อมากๆซึ่งก็ต้องบอกว่าขอชื่นชมคู่แข่งด้วยผมชอบวิธีการเล่นและการผ่านบอลสั้นๆของพวกเขาซึ่งทำให้เราเจองานที่ไม่ง่ายเลยแต่เราก็แสดงให้เห็นถึงจิตใจที่มุ่งมั่นไม่ได้แค่โชว์คุณภาพการเล่นที่ยอดเยี่ยมเพียงอย่างเดียว ผมพอใจมากกับผลงานที่ออกมา ซึ่งมันสำคัญมากๆสำหรับสโมสรผมดีใจมาก มันเป็นอะไรที่มีความหมายอย่างยิ่งใหญ่ต่อสโมสรของเรา ดาวเตะวัย 23 ปี ทีมชาติอังกฤษได้กล่าวนะครับนี่นะครับฟิลโฟเดนก็ได้พูดถึงถ้วยนี้นะครับที่เพิ่งคว้ามาได้นะครับ บอกว่าตนเองนะครับรู้สึกประทับใจอย่างมากในการคว้าแชมป์นี้พร้อมทั้งยังชื่นชมสไตล์การเล่นของฟิลเนเต้ในการผ่านบอลสั้นๆนะครับเรียกได้ว่าถูกใจเจ้าตัวเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเอาละครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็ได้นำข่าวสารต่างๆมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากแอดมินมีอะไรผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยไว้ณที่นี้แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ